สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับน้าแม็กร้าน Racha Fishing นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำลูกปืนนะครับ แต่ละประเภทที่ทางร้าน Racha Fishing มีอยู่นะครับ ก็คือตอนนี้เรามีอยู่ สี่ ประเภทนะครับ สี่ ประเภท สี่ ประเภทของลูกปืนนะครับ ตัวซ้ายสุดนะครับก็คือลูกปืนสแตนเลสนะครับ ตัวที่สองก็คือเป็นลูกปืน Full Ceramic ครับ ตัวนี้ เรียกว่าลูกปืนเซรามิกครับ เป็นเซรามิกไฮบริดนะครับ ส่วนลูกสุดท้ายเป็นลูกปืน micro bearing นะครับ อ่าเดี๋ยวมาเริ่มจากลูกแรกกันเลยนะครับ ลูกซ้ายสุดก็คือตัวนี้นะครับ เป็นลูกปืนสแตนเลสนะครับ หรือ เรียกเรียกทั่วไปก็ว่าอ้อลูกปืนธรรมดานะครับ ตัวนี้ข้อดีมันก็จะคือ ราคาถูกครับ ตัวนี้ราคาถูก มีความทนทานสูงนะครับ ระดับหนึ่งครับกับราคาคุ้มค่ากับราคานะครับ ราคาถูกอ่า ส่วนคุณภาพก็ตามตามชิ้นงานนะครับ ตัวนี้ก็เป็นลูกปืนของบริษัทเอ่อ NMB นะครับ ตัวนี้ ข้อดีก็คือราคาถูกนะครับ ความลื่นก็จะ ทั่วๆไปครับ ไม่ได้ไม่ได้ลื่นมากครับผมอ๋อสามารถใช้ได้กับทุกส่วนของของรอกตกปลาเลยนะครับอ่าหรือว่าจะไปใช้กับพวกโดรนพวกอะไรก็ได้นะครับ ใช้ได้หมดตัวนี้นะครับ เป็นลูกปืนแบบมาตรฐานนะครับ ตัวนี้แบบมาตรฐาน นะ ราคาอยู่ที่ลูกละสามสิบห้าบาทนะครับ อ่าตัวแบบที่สองนะครับ ตัวนี้อาจจะแปลกหน้าแปลกตากันหน่อยนะครับ ไม่เคยไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตาเท่าไหร่ ตัวนี้เขาเรียกว่าลูกปืน Full Ceramic นะครับ ตัวนี้ อ่า ตัวเม็ดลูกปืนทั้งลูกนะครับ จะทำมาจากเซรามิกนะครับ วัสดุที่ใช้ทำก็คือเซอร์โคเนียครับผมเป็นเซอร์โคเนีย ทั้งเม็ดลูกปืนและไอ ตัวข้างนอกนะครับ ตัวข้างนอกข้างในอ่าและแต่จะมีตรงที่ไม่ใช่เซอร์โคเนียอยู่ที่หนึ่งก็คือตัวกั้นระหว่างไอเม็ดลูกปืนนะครับ หรือว่าเขาเรียกว่า retainer นะครับเขาเรียกว่ารีเทนเนอร์ตัวนั้นจะทำมาจากไอเทฟลอนนะครับ ตัวนี้ ข้อดี แรกเลยนะครับก็คือ มันมีความลื่นลื่นกว่าลูกปืนสแตนเลสนะครับอ่าตัวนี้ มีความลื่นกว่าลูกปืนสแตนเลส นี่นะครับ ลื่นลื่นกว่าแต่แต่ไม่ได้ลื่นมากนะครับ ข้อดีอย่างที่สองก็คือเป็นข้อดีหลักของมันเลยก็คือ มันกันสนิมได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ สามารถใช้งานน้ำเค็มได้หายห่วงนะครับตัวนี้ อืม ก็คือเพราะว่าตัวมันเป็นเซรามิกครับ คือป้องกันการกัดกร่อนได้ ได้ที่สุดแล้วนะครับ อ่าตัวนี้คือ ส่วนราคาก็แพงครับถือถือว่าแพงแพงกว่าชาวบ้านเขาอยู่พอสมควรนะครับ ลูกนี้จะตกราคาลูกละเก้าสิบห้าเฮ้ยร้อยห้าสิบบาทนะครับ อยู่ประมาณร้อยห้าสิบบาทต่อต่อลูกนะครับ สามารถใช้ได้ทุกส่วนนะครับ เหมาะกับพวกงานน้ำเค็มครับ เหมาะกับพวกงานน้ำเค็ม คนที่ใช้น้ำเค็มนี่ แล้วไม่อยากเปลี่ยนลูกปืนบ่อยๆหรือลูกปืนพังบ่อยก็สามารถใช้แบบนี้ก็จบไปเลยนะครับ ปัญหาเรื่องลูกปืนเป็นสนิมก็จะจบไป ต่อมาก็จะเป็น ลูกปืนตัวนี้นะครับอ่าหลายๆคนอาจจะเคยเห็นเคยใช้กันบ่อยนะครับ เพราะว่ามีมีขายในบ้านเรามานานพอสมควรนะครับ เรียกว่าลูกปืนเซรามิกไฮบริดนะครับ ก็คือ เป็นตัวเม็ดลูกปืนนะครับ จะจะทำมาจากเซรามิกนะครับคือซึ่งมันอยู่ด้านในครับ ผมแกะไม่มีของแกะให้ดูนะครับอ่าส่วนด้านนอก ไอตัวรีเทนเนอร์และอันนี้จะเป็นสแตนเลสนะครับสแตนเลสเหมือนกันกับลูกปืนสแตนเลสนะครับอ่าตัวนี้ก็จะ ลื่นกว่าครับลื่นกว่าลื่นกว่าลูกปืน สองรุ่นก่อนที่ผมแนะนำมานะครับ ตัวนี้ นี่ครับอ่าตัวนี้ ก็จะมีเสียงอยู่บ้างนิดหน่อยนะครับอ่าแต่ลื่นกว่า พอสมควรนะครับ ลื่นกว่าพอสมควร นี่นะครับ ตัวลูกปืน นี้นะครับ ถ้าใส่น้ำ ตัวลูกปืนนี้เดิมๆนะครับ มันจะไม่มีน้ำมันมาให้ ถ้าเราเอาน้ำมันไปใส่มัน มันจะทำให้ ลูกปืนนั้นหมุนไม่ลื่นแบบนี้นะครับ มันจะไม่ลื่นแบบนี้ ก็คือลูกปืนแต่งลูกปืนซิ่งนี้มันไม่ควรไม่ควรใส่น้ำมันครับ ถ้าใส่น้ำมันปุ๊บ มันก็จะไม่ต่างกับลูกปืนทั่วๆไปนะครับ เพราะว่าตัวน้ำมันมันจะมี ความหนืดนะครับ มีความตึงผิวในตัวนะครับ มันพอมันไปเข้าไปในตัวลูกปืนแล้ว มันจะสร้างแรงเสียดทานเพิ่มขึ้นนะครับ ตัวนี้เหมาะกับการใช้งานที่แกน spool ของรอกเบสนะครับเนื่องจากมันมีราคาแพงครับ ที่ต้องการความลื่นมันสามารถช่วยเพิ่มระยะการตีได้นะครับ ช่วยให้ตีเหยื่อออกได้ง่ายขึ้น ต่อไปครับเป็นลูกปืนไมโครเซรามิกนะครับ ตัวนี้คือลูกปืนไมโครเซรามิกของแบรนด์ montomax นะครับ ตัวนี้ก็คล้ายๆลูกปืน ไฮ เอเซรามิกไฮบริดนะครับ ก็คือ เป็น ลูกปืนไฮบริดด้านในนะครับเป็นลูกปืนไฮบริดแบบย่อส่วนนะครับ ก็คือแทนที่ตัวนี้จะเป็นลูกปืนขนาด สามคูณสิบคูณสี่นะครับ สามคูณสิบคูณสี่แต่เขาจะทำ housing ทำอะแดปเตอร์ มาใส่เพื่อจะให้ ลูกปืนด้านในมันเป็นลูกปืนขนาดเล็กนะครับ ก็คือเป็น แทนที่จะเราจะใช้ลูกปืนขนาดเท่านี้นะครับอ่า ลูกปืนขนาดนี้เขาก็จะเป็นลูกปืนขนาดเล็กๆแบบนี้แทนนะครับ ก็คือใช้เป็นลูกปืนเล็กๆแทนนะครับ ทำไมเขาถึงใช้ลูกปืนขนาดเล็กหรอครับ เพราะว่าลูกปืนขนาดเล็กมันจะมีแรงเสียดทานน้อยกว่าลูกปืนขนาดใหญ่นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ลูกปืนขนาดนี้นะครับ เทียบกับเป็นลูกปืนไอสแตนเลสเหมือนกันนะครับ แต่แต่ความเสียดทานนั้นแรงเสียดทานนั้นตัวเล็กจะจะมีแรงเสียดทานน้อยกว่านะครับ เนื่องจากตัวผิวสัมผัสมันน้อยกว่านะครับ ผิวสัมผัสน้อยกว่า มันก็แรงเสียดทานแรงเฉื่อยอะไรต่างๆ มันก็จะน้อยกว่าด้วยอ่าแรงเฉื่อยต่างๆ แรงเฉื่อยที่เกิดขึ้นจาก ส่วนของส่วนในของลูกปืนหรือตัวเม็ดลูกปืนเองนะครับ มันก็จะน้อยตามไปด้วยนะครับ เพราะว่าเวลามันหมุนรอกมันหมุนนะครับ มันจะหมุนเฉพาะตรงแกนนี้นะครับ ตรงแกนด้านในครับเม็ดลูกปืนนะครับ ส่วนด้านนอกจะไม่หมุนทำให้ลูกปืนไมโครนั้นเป็นลูกปืนที่ลื่นที่สุดนะครับ ลื่นที่สุด ลื่นกว่า ลื่นกว่าแบบนี้นะครับ ลื่นกว่าไอ้ลูกปืนไฮบริดธรรมดาครับ ตัวนี้จะเหมาะกับการใช้งาน ใช้งานเหยื่อเบาเป็นหลักนะครับ เหมาะกับการใช้งานเหยื่อเบาเป็นหลัก เหยื่อเบาแล้วก็ไอสำหรับคนที่ชอบลื่นๆนะครับ สามารถเพิ่มระยะได้อ่าเหยื่อเบาๆอะไรแบบนี้ ข้อเสียมันก็จะมีก็คือหนึ่งนะครับ ข้อดีคือหนึ่งนะครับ ลื่น ข้อเสียลื่นที่สุดในกลุ่มนี้นะครับ ข้อเสียก็คือหนึ่งราคาแพงนะครับ อย่างที่สองก็คือความทนทานนะครับ ความทนทานมันจะน้อยกว่านะครับ มันจะน้อยกว่าตัวนี้นะครับ เพราะว่าหนึ่งแหละลูกปืนมันเม็ดเล็กนะครับ ต้องเข้าใจ ความแข็งแรงก็อยู่ตามขนาดด้วยเหมือนกันนะครับ เราจะให้ลูกปืนเหล็กขนาดเท่านี้นะครับ แข็งแรงเท่าลูกเท่านี้ก็คงจะเป็นไปไม่ได้นะครับ อ่า มันก็ตามขนาด คือแต่ถ้ามาใส่กับรอกตกปลานี่รอกที่ผมผมก็ใช้ลูกปืนแบบนี้นะครับ เป็นลูกปืนไมโครเหมือนกันนะครับสำหรับรอกผม ผมก็ใช้มาสามปีครับ ตอนนี้ก็ยังยังไม่พัง อ่า ถ้าพังจะทำยังไงครับ อ่า เราก็ต้องซื้อลูกปืนตัวนี้นะครับ ลูกปืนเซรามิกไฮบริดนะครับ มาเปลี่ยนนะครับ มันสามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับเนี่ย มันจะมีสลักแหวนกันไว้อยู่นะครับ เราสามารถถอดเปลี่ยนได้ครับ แล้วก็ดันลูกปืนออก แล้วก็เอาลูกใหม่ใส่เข้าไปแทนนะครับ เช่น หรือว่าเราจะเอาลูกปืนในนี้มาใส่ก็ได้ นี่ครับ อ่า มันก็จะสแตนเลสธรรมดาใส่เข้าไป มันก็จะลื่นกว่าตัวนี้นะครับ อ่า แต่อาจจะ เนี่ย มันก็จะใส่เข้าไปตรงนี้ ซึ่ง ราคามันก็ แพงหน่อยนะครับ ก็คือลูกหนึ่งมันก็อยู่ที่ราวๆลูกละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับตัวนี้ การใช้งานก็คือใช้ที่แกน spool นะครับสองลูกนี้จะใช้ที่แกน spool ส่วนลูกนี้ ใช้ที่ไหนก็ได้นะครับใส่น้ำมันได้ทุกสามสามลูกนี้สามารถใส่น้ำมันได้หมด นะครับ ตัวนี้ใส่น้ำมันเข้าไปก็จะลื่นกว่า ลื่นกว่าทุกตัว อยู่ดีนะครับ เพราะว่าเวลามันใส่น้ำมันตัวลูกปืนมันก็เม็ดเล็กด้วยครับ ใส่น้ำมันมันก็ยังลื่นกว่าอยู่ดี เงียบเงียบด้วยลื่นด้วยอ่าส่วนตัวนี้ถ้าเอาไปใส่น้ำมัน ความลื่นจะไม่ต่างกับลูกปืนสแตนเลสใส่น้ำมันนะครับ อ่าความลื่นมันก็จะพอๆกัน ถ้าลูกปืนตัวนี้ถ้านำไปใส่น้ำมันจะลื่นขึ้นไหมครับ ลื่นขึ้นนะครับ เพราะว่าตัวด้านในนะครับ เดิมๆมามันจะเป็นจาระบีนะครับ การที่เอาน้ำมันเข้าไปน้ำมัน มันก็จะไปล้างจาระบีออกนะครับ น้ำมันมันมีแรงตึงผิว มีแรง แรง ตึงผิวมีความหนืดที่มากกว่าน้ำมันนะครับทำให้ลูกปืนมันลื่นขึ้นนะครับผมอ่า เป็นไงบ้างครับ กับ ลูกปืน ที่ทางร้านมี ถ้าใครสนใจนะครับ สามารถซื้อลูกปืนได้กับไอ้ร้านราชาฟิชชิ่งได้เลยนะครับ เพราะว่าเรามีขายทั้งแต่ละแบบนะครับ เลือกตามความใช้งานของแต่ละคนครับ เอาบางคนอยากใช้น้ำเค็มก็แนะนำเป็นตัวนี้นะครับ ใช้น้ำงานน้ำเค็มเป็นอาจจะเป็นรอก spinning หรือรอก bait ก็ไม่อยากให้ลูกปืนเป็นสนิมเบื่อที่จะเปลี่ยนอะไรก็ต้องใช้ตัวนี้ หรือว่าใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับ เปลี่ยนบ่อยๆเอาอะไรแบบนี้ ใช้จาระบีหรือน้ำมันชโลมบ่อยๆดูแลเป็นพิเศษหน่อยก็จะใช้อยู่ได้นานนะครับ อ่าแต่จะไม่เป็นสนิมเลยก็ต้องตัวนี้นะครับ ถ้าชอบแบบลื่นๆก็จะเป็นสองตัวนี้ครับ อ่าตัวนี้สองตัวนี้ก็จะเพิ่มความลื่นเข้ามานะครับ ตัวนี้ก็จะลื่นลื่นที่สุดนะครับ ตัวนี้เหมาะกับงานในเหยื่อเบา ถ้าเป็นเหยื่อหนักๆเช่นงานซาโดก็ไม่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 แนะนำให้ใช้ครับ ควรจะใช้ตัวนี้ เพราะว่า ตัวนี้มันเหมาะกับงานเหยื่อเบามากกว่าครับ เหยื่อประมาณไม่ ไม่เกินสิบกรัมครับอ่าอาจจะใช้กับรอกที่ใช้ตีเหยื่อปลาช่อนปลากระสูบอะไรนี้เป็นหลักนะครับ ไม่ไม่แนะนำให้แบบตีเหยื่อสิบห้ากรัมยี่สิบกรัมนี่ก็คือโอ้โหแบบนั้นก็ไม่ได้จำเป็นต้องใช้ลูกปืนแต่งเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่ลูกปืนแต่งก็เน้นเน้นมาเพื่อ ข้ามขีดจำกัดในการตีเหยื่อครับ คือเหยื่อที่มันเบาๆมันก็จะทำให้รอกเบสมันตียากครับผม การใช้ลูกปืนมันจะทำให้ตีออกง่ายขึ้นครับ ตีออกง่ายขึ้นระยะดีขึ้นอะไรแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นเหยื่อที่มันหนักอยู่แล้วมันก็อาจจะไม่ได้เห็นผลอะไรนะครับ อ่า ผมก็แนะนำให้ลูกค้าเลือกซื้อตามการใช้งานนะครับ ก็คือลูกปืนเราก็มี มาให้ทุกท่านเลือกเกือบทุกแบบนะครับ แล้วแต่การใช้งานนะครับผม อ่าส่วนตัวนี้ก็คือเอาไปใช้งานอัปเกรดทั่วไปอะไรแบบนี้ครับอ๋อรอกตัวไหนบางทีมีแต่บูทเราก็สามารถใส่ตัวนี้เข้าไปแทนได้ครับทำให้ลื่นขึ้น อาจจะเป็นบูทพลาสติกอะไรการใช้ลูกปืนเข้าไปแทนที่ก็อาจทำให้รอกเราดีขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็จะกันน้ำเค็มตัวนี้ก็ทำให้ลื่นทำให้ลื่นขึ้นครับสองตัวนี้ ราคาก็จะอยู่ที่ลูกนี้ราคาอยู่ที่สามสิบห้าบาทนะครับ ลูกนี้ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับอาจจะแพงหน่อยลูกนี้เก้าสิบห้าบาท ลูกนี้สองร้อยห้าสิบครับแพงที่สุดนะครับแต่ซื้อมาก็ ไม่ไม่ได้ใช้แล้วถ้าพังมาก็ไม่ใช่ใช่จะต้องทิ้งนะครับก็คือเก็บไว้ใช้ได้ยาวๆเหมือนกัน บางทีคนต้องการลื่นๆแต่ ไม่อยากซื้อบ่อยๆก็สามารถเปลี่ยนได้ครับตัวนี้เปลี่ยนได้ สามารถแกะแกะเปลี่ยนลูกปืนด้านในได้เหมือนกัน สำหรับวันนี้นะครับทางร้านราชาฟิชชิ่งเราก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากเพื่อนๆอุดหนุนทางร้านราชาฟิชชิ่งด้วยนะครับ ส่วนลิงก์ลูกปืนนี้เรามีขายทุกตัวนะครับเดี๋ยวฝากลิงก์ไว้ใต้ใต้คลิปเลยนะครับในในรายละเอียดเลยเลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ